เที่ยวไทยกันไหม พวกเราคนไทยต้องไทยเที่ยวไทยกันนะเนี่ยเมื่อวานแวบไปเที่ยวเหนือ เจอเรื่องเหลือเชื่อได้ทุนเที่ยวไทยตั้งเป็นล้านเที่ยวไทย กันไหม พวกเราคนไทยต้องไทยเที่ยวไทยกันนะเนี่ยเมื่อวานแวบเที่ยวอีสาน ดีใจหน้าบานรวยกันทั้งบ้านตั้งเป็นล้านเที่ยวไทย กันไหมพวกเราคนไทยต้องไทยเที่ยวไทยกันนะเนี่ยเมื่อวานเที่ยวทั่วภาคกลาง สาวๆไม่ห่างเพราะรวยตลอดทางตั้งเป็นล้าน ใส่บูทแพ็คเป้ทำเท่ใส่แว่นสะพายกล้องควงแฟนเฟี้ยวฟ้าวฮิปสเตอร์รีบโดดขึ้นรถไม่ทำตัวเซอร์แล้วออกไปเจอไปเที่ยวทั่วไทยเที่ยวก่อนเปิดเทอมชวนกันชวนชิมอาหารถิ่นทั่วไทยไหวพระตามรอยบุญพระคุณแม่ต้องทดแทนสิงหาพาแม่เที่ยวไทยทุกวัยไปกันวัยเก่าเที่ยวไทยก่อนเกษียณอยากไปเที่ยวไหนเที่ยวเลยคนดีเพอเพอโชคดีได้เงินตั้งเป็นล้าน
จริงนะจ๊ะพี่จ๋า รวยจริงพี่เอาหรือเปล่า ให้พี่เที่ยวกันยาวๆ
เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ากิจกรรมในครั้งนี้นะคะจะกระตุ้นในเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็กระตุ้นการเดินทางของกลุ่มผู้หญิงที่มีศักยภาพเหล่านี้ได้ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราก็ได้ตั้งเป้าหมายในเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศไว้นะคะอยู่ที่รายได้ แปดแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะคะการเดินทางท่องเที่ยวก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านจุดแปดคนล้านคนครั้งนะคะซึ่งตรงนี้เป้าหมายตรงนี้ก็จะรวมกลุ่มศักยภาพของสตรีที่มีศักยภาพเหล่านี้ด้วยค่ะ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะเราจัดที่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับกลุ่มสตรีที่มีศักยภาพที่เราพูดถึงนะคะเราจะจัดกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งในเดือนสิงหาคม ซึ่งถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะเราก็จะมีกิจกรรมสิงหาพาแม่เที่ยวอยู่แล้วนะคะแต่ในปีนี้เราจะขยายผลไปถึงสตรีทุกกลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสตรีในวัยทำงานนะคะสตรีกลุ่มที่เป็นนักบริหารหรือว่ากลุ่มสตรีที่เราเรียกว่ากลุ่มศักยภาพนะคะแล้วก็สตรี Gen Y นะคะที่ชอบการผจญภัยนะคะเดี๋ยวเราจะมีการเปิดตัวในเรื่องของกิจกรรมการปั่นจักรยานนะคะสำหรับผู้หญิงด้วยค่ะในเดือนสิงหาคมค่ะ